ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จนี่ครับตอนนี้เราก็ชาร์จไฟเรียบร้อยครับที่ เอ็ม จี เต็มแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะครับสนามบินสุวรรณภูมิ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ เอ็ม จี เค พี Auto นะครับนี่ครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ สอง ห้า สอง สี่ สอง สอง หก หนึ่ง สอง นะครับ หนึ่งถึงสองนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สี่ หก เก้า สาม หก นี่ครับได้รับความ อนุเคราะห์แล้วก็ช่วยเหลือจาก เรียกว่า ผู้จัดการหรือว่า
เป็นเซลวินครับ
อ่าเป็นเซลวินเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ เอ็ม จี นะครับให้บริการอย่างดีเลยนะครับนี่ครับ เอ็ม จี ท่านใด สนใจก็มาได้ครับที่คลองหลวงนะครับคลองสองตรงข้ามกับ
แมคโคร
แมคโครนะครับตลาดไทนะครับนี่วันนี้ผมก็มาชาร์จไฟที่นี่ขับรถมาส่งผู้โดยสารนะครับที่คลองสองเมื่อสักครู่ มาจะมาเติมไฟพอดีเห็น เอ็ม จี ก็เลยแวะเข้ามานะครับเลี้ยวเข้ามานี่ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ เอ็ม จี นะครับที่ให้ความรู้แล้วก็ช่วยเหลือขอบคุณมากครับสวัสดีครับ